ไปกันต่อที่จังหวัดอุดรธานีค่ะศึกษาธิการภาคสิบนะคะประชุมผู้ว่าราชการผู้แทนห้าจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบค่ะเพื่อร่วมกันกองคัดเลือกคัดสรรและเสนอรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับทุนการศึกษาพระราชทานมทสค่ะรุ่นที่สิบเจ็ดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาคการศึกษาค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบค่ะชั้นสองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายราชันสุนหัวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองคัดเลือกคัดสรรและเสนอรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่สิบเจ็ดค่ะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารระดับภาคการศึกษาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายสมหวังอารีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนางสาวปราณีวงบุตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยนายสมใจวิเศษทักษิณค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคสิบและศึกษาธิการจังหวัดทั้งห้าจังหวัดกรรมกรรมการและผู้ช่วยเลขาธิการมทส และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเข้าร่วมสังเกตการณ์ค่ะ
การกลั่นกรองคัดเลือกคัดสรรและเสนอรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับทุนการศึกษาพระราชทานมทสค่ะอยู่ภายใต้สามหลักเกณฑ์ด้วยกันคือเรียนดีความประพฤติดีและความพร้อมที่จะเข้ารับการฝึกและพัฒนาศักยภาพโดยยึดตามหลักการไม่กำหนดสัดส่วนชายหญิงไม่กำหนดสัดส่วนจำนวนทุนของแต่ละจังหวัดแต่จะพิจารณาจากศักยภาพของนักเรียนเป็นสำคัญค่ะและจัดส่งรายชื่อนักเรียนผู้ผ่านการพิจารณากลั่นกรองและรับรองจากศึกษาธิการภาคร่วมกับประธานคณะกรรมการระดับจังหวัดจำนวนแปดรายและรายชื่อสำรองจำนวนสามรายจัดส่งไปยังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อดำเนินการต่อไปการดำเนินงานโครงการกองทุนศึกษาพระราชทานมทสนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะมีผู้รับทุนทั่วประเทศร่วม สิบหก รุ่นด้วยกันจำนวน สองร้อย สองพัน ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายค่ะเงินทุนพระราชทานได้จัดสรรไปแล้วกว่า แปดร้อย ล้านค่ะ
ฝ่ายเลขากำลังนำ